ไปลองหรือยัง ร้านข้าวอบหม้อดินเปิดใหม่ที่สุขุมวิท สามสิบสาม ร้านนี้เลย SOT Bangkok Korean Pot Rice ข้าวอบหม้อดินสไตล์เกาหลีแท้ๆนะครับ ตอนนี้ร้านอยู่ในช่วง Soft Opening นะ เพราะฉะนั้นก็จะมีเมนูให้เลือกกันแค่ สาม เมนู แล้วเขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับเครื่องเคียง ห้า ชนิดเลยนะครับ ทั้งจังกัจจิ ผักปรุงรส กิมจิ สลัดมะละกอ น้ำพริกเขียว หัวไชเท้าดอง ซุปสาหร่าย แล้วก็ไข่ดาวน้ำ เริ่มจะหิวกันแล้วใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชิมพร้อมกันเลย go go ร้านนี้จะอยู่ในซอยสุขุมวิท สามสิบสาม นะครับ หรือว่าซอยวิลล่า ใครที่เดินมาจาก บี ที เอส พร้อมพงษ์นะครับ เข้าทางนั้นเนี่ยเดินนิดเดียวก็ถึงร้านแล้ว เข้ามาทางซอยวิลล่านะครับ สังเกตทางซ้ายมือเลย จะเห็นร้านชัดเจนมากๆ ส่วนเราเดินมาจากทางด้านหลังนะครับ ร้านก็เลยจะอยู่ทางขวามือ สังเกตหน้าร้านไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่าการตกแต่งเนี่ยมันเกาหลีมากๆ ได้ยินมาว่าที่ร้านจะคนเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าวันที่เรามาเนี่ยประมาณเที่ยงกว่าๆก็ยังมีโต๊ะอยู่นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นวันธรรมดาด้วย เพราะว่าร้านเขายังอยู่ในช่วง Soft Opening นะครับ ก็จะเปิดเฉพาะบริเวณชั้นหนึ่งซึ่งมีโต๊ะเนี่ยไม่เยอะมาก ช่วงทดลองเปิดร้านนะครับ ทางร้านก็เลยมีให้เลือกแค่ สาม อย่างก็คือข้าวอบปลาหมูแล้วก็ไก่พลิกมาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเมนูเครื่องดื่มนะครับ ถ้าไม่ถูกใจไม่เป็นไร เพราะว่าทางร้านเนี่ยมีบริการชาเย็นๆให้ดื่มฟรี วันที่เรามาเนี่ยถึงแม้ว่าร้านจะไม่แน่นนะครับ แต่ว่าลูกค้าก็หมุนเวียนเข้าออกตลอด หลังจากที่สั่งเรียบร้อยนะครับ ทางร้านก็จะเอาวิธีการกินมาให้เราแบบนี้ โดยที่แต่ละเมนูก็จะมีวิธีการกินไม่เหมือนกันเลย อย่างอันนี้ก็จะเป็นของเมนูไก่นะครับ อย่าลืมลองทำตามกันดูนะทุกคนเพื่ออรรถรส ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะอธิบายว่าในเมนูของเราจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ยิ่งอ่านก็ยิ่งหิวนะครับ เรียกอาหารเข้าฉากเลยดีกว่า มาแล้วเมนูของเรา น้องเขาก็จะอธิบายนะครับว่าเครื่องเคียงประกอบด้วยอะไรบ้าง แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเติมได้ไม่อั้นเลย ยกเว้นไข่ดาวน้ำแต่จานเมนูของเราวันนี้นะครับทักคาบี้ซอสบับเนื้อไก่ดูเข้มข้นชุ่มฉ่ำมาก แล้วด้วยความที่วันนี้เรามากันหลายคนนะครับ ก็เลยสั่งครบทุกอย่างเลย เดี๋ยวจะได้เห็นหน้าตาทุกเมนูเลย เครื่องเคียงทั้งหมด เจ็ด อย่างนะครับ สั่งเพิ่มเท่าไหร่ก็ได้ ชิมแล้วถูกใจอันไหนสามารถเรียกน้องสั่งเติมได้ไม่อั้นเลย ยกเว้นไข่ดาวน้ำเด้อ เพราะฉะนั้นไม่นับเป็นเครื่องเคียง ถ้าสั่งไก่จะได้มายองเนสเป็นซอส เมนูหมูใช้สันคอดูชุ่มฉ่ำน่ากิน ซอสจะเป็นซีอิ๊ว เมนูปลากระพง เนื้อปลากระพงย่างมาสีสวยมากๆ ซอสเป็นซีอิ๊วคล้ายๆกับตัวหมูนะครับ เครื่องเคียงอื่นๆเนี่ยก็คือเหมือนกันต่างกันแค่ซอส ถึงเวลาความอร่อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าหิวแล้ว เริ่มจากอันนี้เลยสลัดมะละกอ ร้านไหนที่มีเนี่ยบวกคะแนนให้เลย เคี้ยวกรุบๆอร่อยมาก เรียกเติมไปหลายรอบเหมือนกันเมนูนี้ไชเท้าดองที่นี่ก็อร่อย ส่วนไอ้เจ้าน้ำพริกเขียวเนี่ยเหมือนน้ำพริกหนุ่มเลย ส่วนตัวว่าค่อนข้างเผ็ด ถึงเวลาของทักคาบี้แล้วครับ เนื้อไก่เนี่ยค่อนข้างชุ่มฉ่ำเลย ซอสก็ถือว่าไม่เผ็ดมากนะครับ อุปสรรคหลักก็คือเจ้านี่เลยใบงาซอย ใครไม่ชอบกินเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึง แต่ว่าพอคลุกลงไปกับข้าวแล้วมันเข้ากันมากๆเลยนะครับ แนะนำให้ลองก่อน อย่าเพิ่งตักหนองทิ้งนะ ทางร้านเนี่ยแนะนำว่าให้กินแยกส่วนนะครับ เนื้อไก่ให้เอามาจิ้มกับตัวมายองเนสที่มาในเซต บอกเลยว่าตอนจิ้มเข้าไปเนี่ยมันดีมากๆเลยนะ รสชาติมันนวลขึ้นแล้วก็อร่อยมากๆสำหรับหมูกระปาเนี่ยทางร้านแนะนำให้คลุกก่อนทานนะครับได้เวลาลองเปลี่ยนรสชาติกันแล้วครับ ทางร้านแนะนำว่าทานไปประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยให้เติมไข่ดาวน้ำลงไปคนกับข้าวแล้วก็ลองทานดู คิดว่ามันน่าจะนัวขึ้นแน่ๆ แต่สิ่งที่เราเจอนะครับก็คือมันค่อนข้างคาวเลยอะทุกคนใครที่ไม่ถนัดทานไข่ดิบเนี่ยแนะนำว่าตอนที่เขามาเสิร์ฟเนี่ยหม้อยังร้อนๆอยู่อะครับเอาไข่ลงไปคลุกเลยดีกว่าไข่มันจะได้สุกขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดใครพลาดไปแล้วแบบเราไม่เป็นไรทุกคนเรามีวิธีแก้ ให้เอาตัวมายองเนสที่เหลือทั้งหมดนะครับใส่ลงไปคลุกกัน บอกเลยว่ามันทำให้อร่อยขึ้นมากๆเลยครับถึงขั้นที่เราจะต้องขอน้องเนี่ยเติมมายองเนสมาอีกหนึ่งถ้วยเลย เอาไปลองทำตามกันได้ไม่หวงสูตรถือเป็นอีกหนึ่งร้านที่เราเอามาแนะนำกันในช่วงปลายปีแบบนี้นะครับคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่ากำลังมองหาร้านอาหารสำหรับนัดเจอเพื่อนฝูง แล้วถ้าอยากกินเป็นอาหารเกาหลีแล้วก็อย่าลืมนึกถึง SOT Bangkok ราคากับปริมาณก็ค่อนข้างสมเหตุสมผลนะครับไม่ถึงหนึ่งแบงค์ม่วง การเดินทางก็สะดวกมากๆเลยนะครับจะมาด้วย บี ที เอส หรือขับรถมาก็ได้ ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึง สาม ทุ่ม แล้วถ้าชอบคลิปรีวิวร้านอาหารสไตล์ Pai Young Channel แล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเรากันด้วย กดกระดิ่งกิ้งๆไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป แล้วมาดูกันว่าอาทิตย์หน้าเราจะไปที่ไหน วันนี้ไปแล้ว bye จ้า
정이 가득한 밥 한 그릇에 담긴 이야기 그 맛을 잊을 수 없어. 비비고 나눌수록 깊어지는 맛, 할머니의 웃음소리 배어있는 밥.